สำหรับช่วงนี้เข้าสู่ช่วงสุขภาพดีกับบ้านสมุนไพรจันทร์ฉาย บ้านสมุนไพรจันทร์ฉายเนี่ยมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาฝากท่านผู้ฟังเพื่อจะดูแลสุขภาพ วันนี้ขอแนะนำเห็ดหลินจือ ซึ่งเป็นเห็ดหลินจือสกัดที่นำเข้ามาจากประเทศจีน โดยบริษัทอัลเฟนะครับซึ่งเป็นผู้นำเห็ดโลกเป็นการปลูกและผลิตแล้วก็ส่งขายไปทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นก้านดอกหรือว่าสปอร์จากผู้นำของเห็ดโลก โดยเฉพาะนะครับท่านที่มีอาการป่วย หรือว่าอยากจะรับประทานเพื่อดูแลสุขภาพทั่วไป ท่านที่มีอาการป่วยอย่างเช่น โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคไขมันอุดตัน หรือเลือดหนืด เลือดข้น โรคไต ต้องฟอกไต โรคกระดูกงอก โรคกระดูก โรคเกี่ยวกับกระดูก มะเร็งส่วนต่างๆ โรคเนื้องอก นอกมดลูก โรคอัมพฤกษ์ โรคเกาต์ เส้นเลือดตัน เส้นเลือดแตก ซีสต์ที่หน้าอก โรคต่อมลูกหมากโต มีประจำเดือนมาไม่ปกติ เวลามีประจำเดือนจะรู้สึกปวดท้อง โรคไทรอยด์มีพิษ โรคกระเพาะอาหาร ท้องผูก กรดไหลย้อน โรคหัวใจรั่ว เป็นตั้งแต่กำเนิดหรือภายหลัง โรคหัวใจโต โรคทาลัสซีเมีย โรคโลหิตจาง ระบบย่อย ระบบประสาท นอนไม่ค่อยหลับเครียด อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ท่านที่มีอาการเหล่านี้นะฮะ บอกได้เลยว่าสปอร์เห็ดหลินจือช่วยได้ ได้มีการวิจัย เอาสปอร์ของเห็ดมาทำการวิจัย ใช้นักวิทยาศาสตร์นับพันท่านด้วยกัน แล้วก็วิจัยเพื่อจะนำมาเสริมสร้างบำรุงสุขภาพร่างกายนำมาดูแลนะทั้งหยินและหยางเลย อวัยวะต่างๆของร่างกาย หยินนี่ก็คืออวัยวะตันทั้ง 5 ได้แก่หัวใจ ปอด ม้าม ตับ ไต มีหน้าที่สร้างแล้วก็เก็บสารจำเป็น และควบคุมการไหลเวียนของพลังลมปราณยังดูแลเลือดอวัยวะกวงทั้ง 5 ก็คือหยาง ได้แก่ลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็ก กระเพาะอาหาร ถุงน้ำดี กระเพาะปัสสาวะทำหน้าที่ย่อยดูดซึมและขับถ่าย อันนี้ก็คืออวัยวะยินและหยางในร่างกาย การดูแลธาตุทั้ง 5 ด้วยธาตุทั้ง 5 ก็คือน้ำ ไม้ ไฟ ทอง ดิน จะไปดูแลตรงนี้ด้วยให้สมดุลกัน เป็นการวิจัยรับนำสปอร์ของเห็ดหลินจือมาดูแลสุขภาพให้กับท่านในสำหรับท่านที่สนใจอยากจะดูแลร่างกายด้วยเห็ดหลินจือ ผลิตภัณฑ์เห็ดหลินจือจากผู้นำของเห็ดโลกนะประเทศไทยเนี่ยได้นำเข้าเห็ดหลินจือนำเข้ามาทั้งหมด 10 สูตรด้วยกัน ก็ได้แก่สูตรที่1นะสูตรไปจิ้วเจี้ยนนะจะบำรุงร่างกาย ปรับสภาพพื้นฐานสุขภาพทุกส่วนภายในร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันบำรุงไตประกอบไปด้วยเห็ดหลินจือผงถั่งเช่า เห็ดหัวลิง พืชสมุนไพร อูเว่ยจือเป็นต้นเหมาะสำหรับผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำสุขภาพไม่แข็งแรงนะครับมีอาการป่วยเรื้อรังเป็นต้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่เสริมอาหารที่มีส่วนประกอบของเห็ดบริโภคหลากหลายชนิดรวมกันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีประสิทธิภาพในการปรับพื้นฐานสุขภาพทั้งระบบเลยตัวที่2สูตรนะไมเกนนี้จะปรับสมดุลบำรุงสมรรถภาพทางเพศชายฟื้นฟูเซลล์และระบบการไหลเวียนของเลือดผลิตอย่างปานีตด้วยสารสกัดจากเห็ดจีชงหยงเห็ดหอมเห็ดหูหนูดักแด้กุนไฉเป็นต้นเหมาะสำหรับผู้ที่มีสมรรถภาพทางเพศลดลงเชื้ออสุจิไม่แข็งแรงสามารถที่จะปรับระดับการหลั่งฮอร์โมนภายในร่างกายอุดมไปด้วยสารเคโทนช่วยเพิ่มสมรรถภาพต่อมเพศในร่างกายลดอาการอ่อนเพลียปรับการไหลเวียนของโลหิตชะลอความแก่ก็คือไมเกนส่วนเสินเป่าไหลอีกหนึ่งสูตรเสินเป่าไหลเนี่ยบำรุงร่างกายปรับสมดุลของเซลล์ฟื้นฟูเซลล์ต่อมหมวกไตเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงานของไตและต่อมฮอร์โมนอะนีดาดีนประกอบไปด้วยเห็ดทาเห็ดกระดุมบราซิลเห็ดผึ้งหลวงเห็ดแดงเห็ดตับเต่าเป็นต้นซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพของต่อมหมวกไตในการหลั่งสารฮอร์โมนชนิดต่างๆเพิ่มความมีชีวิตชีวาให้กับร่างกายช่วยปรับสภาพการไหลเวียนของโลหิตทำให้ไตได้รับสารอาหารเต็มที่ขับพิษส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานของเอนไซม์มีฤทธิ์ช่วยชะลอความแก่ลดอัตราการเสื่อมของไตให้ช้าลงแล้วก็อีกหนึ่งสูตรชุนกุยจะปรับสมดุลนะฮะบำรุงสมรรถภาพทางเพศหญิงสำหรับหญิงที่หมดประจำเดือนเข้าสู่วัยทองจะดูแลสมรรถภาพทางเพศหญิงชะลออาการแก่ก่อนวัยเป็นการผลิตอย่างปานีตด้วยสารสกัดจากเห็ดบริโภคเห็ดชิงเป่ากูเห็ดเข็มทองเห็ดหูหนูขาวฮาวาเพิลซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาโรคระบอบภายในของสตรีนะบำรุงเลือดลมขจัดสิ่งหมักหมมในร่างกายกระตุ้นการทำงานของร่างกายให้มีชีวิตชีวาปกป้องเนื้อเยื่อและส่งเสริมการเกิดเนื้อเยื่อใหม่ต้านปฏิกิริยาตอบสนองไวเกินต้านการอักเสบอันนี้ก็คือชุนกุยจะมาที่สูตรที่ชื่อว่าซูมูกันหนิงสำหรับซูมูกันหนิงจะทำหน้าที่ก็คือบำรุงตับและก็เนื้อเยื่อเซลล์ให้แข็งแรงป้องกันตับแข็งลดไขมันในเส้นเลือดลดภาวะการทำงานหนักของตับผลิตอย่างปานีตด้วยสารสกัดจากเห็ดบริโภคเห็ดหัวริงเห็ดไปหลิงกู่เห็ดฉาชินกูเห็ดเข็มทองจูชุนประกอบไปด้วยเกากี้เปลือกผักหญ้ายี่ชิงหรือว่าต้นข้าวป่านั่นเองเป็นผลิตภัณฑ์เห็ดบริโภคที่มีสรรพคุณยับยั้งปฏิกิริยาตอบสนองไวเกินยับยั้งการคัดลอกพันธุ์ของเชื้อตับอักเสบขับพิษลดไขมันในเส้นเลือดสามารถรักษาโรคไวรัสตับอักเสบตับแข็งได้อีกหนึ่งสูตรเซินโจ เซิงไส้เซินโจวเซิงไส้เนี่ยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันช่วยหนุนให้การรักษาเนื้องอกได้ผลดียิ่งขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันโรคประกอบไปด้วยสารสกัดของสปอร์เห็ดหลินจือสารโพลีแซคคาไรด์เห็ดหลินจือและเห็ดหยุนจือเจียวกูหลานเป็นต้นสามารถใช้ร่วมกับการรักษามะเร็งที่ให้เคมีบำบัดฉายแสงช่วยลดอาการข้างเคียงที่ร่างกายถูกทำลายจากการให้ยาเคมีช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้แก่ร่างกายมีประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญเติบโตของโรคตับอักเสบฟื้นฟูอาการตับอักเสบเซินโจวเส้นไส้นะครับสำหรับสูตรจิ้งซินชิงเสียนสูตรนี้จะปรับระบบการไหลเวียนของหลอดเลือดหัวใจลดความหนืดข้นของเลือดและลิ่มเลือดลดความดันเลือดลดไขมันในเลือดแล้วก็ยังปรับระบบการไหลเวียนของเลือดประกอบไปด้วยเห็ดจีชงหยงสาหร่ายทะเลผงไข่มุกลูกบัวเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการโรคหลอดเลือดหัวใจโรคความดันโลหิตสูงไขมันในเส้นเลือดสูงความข้นหนืดของเลือดสูงร้อนในผู้ที่มีสิ่งหมักหมมสะสมภายในร่างกายทำให้จิตไม่สงบบำรุงธาตุหยินขจัดการตื่นเต้นเกินขนาดของระบบประสาทสัมผัสอันนี้ก็เป็นสูตรจิ้งซินชิงเสียนแล้วก็มาที่สูตรเหมยเป่าเหมียนนะเหมยเป่าเหมียนนี่จะช่วยในการคลายความเครียดปรับสภาพอาการนอนไม่หลับฝันฟุ้งซ่านปวดศีรษะหูอื้อหลอดลมอักเสบประกอบไปด้วยเห็ดหลินจือแดงสปอร์เห็ดหลินจือแดงอุดมไปด้วยสารโพลีแซคคาไรด์กรดอะมิโนช่วยเพิ่มพลังความมีชีวิตชีวาปรับระบบการไหลเวียนของโลหิตทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงช่วยในการคัดหลั่งสารของต่อมฮอร์โมนต่างๆลดความดันโลหิตสร้างเซลล์ให้แข็งแรงทำให้ระบบประสาทผ่อนคลายขจัดการตื่นเต้นของประสาทหรือเกิดตะคริวเวลานอนหลับลดอาการนอนไม่หลับหลับยากหลับหลับตื่นตื่นสูตรลี่ฉือนะลี่ฉือนี่ป้องกันการผิดปกติของเซลล์ระงับการกระจายอย่างรวดเร็วของเซลล์มะเร็งเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับเซลล์เพิ่มภูมิต้านทานให้กับผู้ป่วยที่ฉายรังสีเคมีบำบัดลดอาการอักเสบติดเชื้อเพิ่มประสิทธิภาพในการแยกแยะเซลล์ดีและเซลล์ไม่ปกติ ผลิตจากเห็ดหูหนูขาวเห็ดฉาชิงกูเห็ดหูหนูซานเย่าโกจี้สลายเกลียวทองเป็นต้นนะแล้วก็ยังสามารถขับพิษแก้วร้อนในต้านเชื้อโรคนะลดการอักเสบยับยั้งเนื้อร้ายเพิ่มภูมิต้านทานเหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นเนื้องอกมะเร็งภูมิต้านทานต่ำจะมีผลช่วยให้ยาที่ใช้รักษาได้ผลดียิ่งขึ้นทำให้ผลข้างเคียงที่เกิดจากการฉายรังสีหรือการให้ยาเคมีลดน้อยลงจะไปช่วยดูแล ร่างกาย สำหรับรี่ฉืออีกหนึ่งสูตรกับสูตรที่ชื่อว่าเหอเว่ย ปรับระบบกระเพาะอาหาร ลำไส้ ระบบการย่อย ช่วยฟื้นฟูกระเพาะอาหาร และเนื้อเยื่อที่อักเสบ เป็นแผลที่กระเพาะอาหาร ประกอบไปด้วยเห็ดหัวลิงนะ สาหร่ายสไปรูลิน่า เห็ดผึ้งตอง เสริมสร้างความสมดุลของแบคทีเรีย ลดการอักเสบของกระเพาะอาหารและลำไส้ เหมาะกับการรักษาระบบทางเดินอาหาร ยกระดับภูมิต้านทานของเซลล์ เพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยและดูดซึมสารอาหาร ยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้อร้าย ป้องกันเซลล์ปกติไม่ให้กลายเป็นเซลล์มะเร็ง ทำให้จิตใจสงบ เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่นำมาฝากท่านผู้ฟัง ท่านที่สนใจอยากจะสอบถาม สั่งซื้อ ซื้อไว้รับประทานนะ ดูแลสุขภาพของท่านนะครับ สามารถที่จะปรึกษานะ หรือว่าโทรติดต่อสอบถามได้ที่บ้านสมุนไพรจันทร์ฉาย ที่เบอร์โทรศัพท์ 081 804 7844 นะครับ 081 804 7844 ครับ